หนึ่งในวิธีที่ได้หน้าแล้วไม่ลืมหลังนะครับ ต้องหลังนะ อย่าพูดคำว่าหลังนะครับ เอาละครับไปฟังกันเลย เจ้าของชิ้นนี้ครับเพื่อนๆมีราคาสูงมาก วันที่ผมกลับจาก แหลมตะลุมพุกไม่ใช่บอดมันมาเชียงใหม่ ผมก็ นั่งรถสองแถวกลับมาบ้านสีส้มถ้าใครได้ติดตามคลิปเจียนก็จะรู้นะครับ อีของตัวนี้ฮะ เจียนก็นั่งอยู่เซเว่นนะครับเซวู แล้วเจียนก็ค่อยถอดมันออกทีละชิ้นเพราะว่ามันเป็นเหล็กแท่งยาวมาก ก็ค่อยๆถอดถอดถอดเสร็จปุ๊บเจียนก็ขึ้นรถสองแถวเพราะว่าจะได้ไม่ต้องถือเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีบอทมาเตือนเลยว่าต้องกินเลให้ได้เลสีเหลืองซึ่ง จุดๆๆแล้วกันเนอะไม่ใช่พรีกับโปรไบโอติกแต่ว่าวุนวอนน่ะแล้วก็สปอนโง่อยู่2สปอนโน่รู้สึกจะเป็นกระป๋อนนะครับมัน นั่นแหละ ก็ กะว่าถืออีก2ถุงนี้แล้วพอดีรถคันนี้เข้ามาแล้วมันโคตรเซอร์ไพรส์เลยว่า รถน่ะมันหมดแล้วผมก็เตรียมใจแล้วว่าที่จะต้องนั่งรถพรสว่างมาลงหนำแดงแล้วก็ต่อแท็กซี่มาบางพลีนครนะครับ ที่ไหนได้ดันมีรถในซอยหมู่บ้านมาซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่อารัมภบทมากไปแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมอยากจะสื่อสารกับคนที่ ชอบแบบเดียวกับที่ผมเป็นนะครับห้ามหลับนะครับห้ามหลับนะไม่เอานะครับไม่หลับนะครับ พอเสร็จปุ๊บ ผมก็เข้ามาบ้านก็ปูเตียงนอนอะไรอย่างดีเสร็จปุ๊บ ตื่นเช้ามาอีกทีก็เริ่มฟื้นคืนร่างแล้วก็มาหาตัดคลิปนู่นนี่นั่นอะไร พอดีว่าผมหาอีตัวนี้ฮะ ไม่เจอ มันคือทั้งชีวิตผม ตัวนี้ครับ ตอนนี้เลยครับผมทุบหม้อข้าวแล้วผมจะทุบอีกประมาณ 2-3 อย่าง เพื่อไปสู่สิ่งที่ผมต้องทำให้ได้ ถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมหรืออุปกรณ์ไม่ครบมันก็ลำบากนิดนึงนะในการนำเสนอความเป็นเองออกมา มันหาไม่เจอครับ ผมก็สถานดีครับ หาแล้วหาแล้วค้นกระเป๋าค้นค้นค้นผมไม่มีภาพ insert ให้นะผมเอาเล่าเป็น auto emotion ให้ ไม่เจอเฮียแม่งทำไงเลยทีนี้กูซวยชิบหายเลย นึกออกไหมฮะ แล้วตรงไหนพยายามจะทวนทวนทวน ก็ใจมันยังไม่หล่นมันยังไม่ตุบนะแต่รู้เลยว่าโหเฮียแม่ง ต้องซื้อใหม่แน่เลยอะซื้อใหม่จะเอาตังค์ที่ไหนวะแม่ง ไม่ใช่ 2-3 บาท ตรงจุดนี้แหละครับเพื่อนๆไม่รู้อะไรมันวาร์ปไดรฟ์มา เราก็ นึกขึ้นได้ เชี่ย เดินมาดูใต้โต๊ะ มันชาร์จแบตอยู่ ก็เลยคิดไอ้เหี้ยแม่งตอนที่เราลงมานอนนั่นแหละเราหยิบของรื้อออกแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เป็นคน เอามันมาชาร์จแล้วก็วางไว้นั่นแหละ แล้วนึกย้อนไปเลยว่าวิธีการแก้ ไม่ให้ลืมหรือไม่ให้จำหรือว่ายากที่จะลืมยากที่จะจำไอ้ของเนี่ย บอกเลยเลยครับ เวลาเปลี่ยน location ให้หันหลังกลับมาเสมอครับ เพราะผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยนี่อย่างเช่นตัวเนี้ย มันไม่ได้หลายบาทหรอกแต่มันก็มีราคาเนี่ยครับตัวครอบเลนส์เนี่ยฮะไอเลนส์ตัวเนี้ยโดนไม่ได้เลยนะครับล้มไม่ได้โดนไม่ได้กันแล้วกัน หนักๆนี่ไม่ได้ต้องมีฝาครอบเลนส์ ไอช่วงที่เราขึ้นรถฟุยอะครับ เราก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วเสร็จปุ๊บเวลาเราเอาไอตัวครอบออกเนี่ยเราก็จะไปสวมไว้ตรงจุดที่มันเป็นตัวด้ามจับซึ่งมันก็หลวมมันไม่ได้อะไรหรอกมันหลุดบนรถฟุยหรือว่ามันหลุดข้างล่าง อีตอนผมขึ้นรถฟุยอะครับรถฟุยมันมาก่อนเวลาผมก็วิ่งจากตะลูดนะครับขึ้นรถฟุยไม่รู้มันลงตรงนั้นหรือเปล่า เสร็จเราก็ไปเดินตามหาซึ่งรถไฟมันเคลื่อนที่เห็นไหมครับรถไฟมันเคลื่อนที่กับตะลูดมันคนละที่นะครับ นี่แหละคือการเปลี่ยน location ว่าเราจะต้องเช็คตัวเองก่อนว่า มองย้อนกลับไปหรือ reverse ตัวเองกลับไปว่าอิริยาบถเรามีความครบไหมที่เราอยู่บนตัวเราหรือว่าอยู่ในกายเราไม่รู้แหละอะไรก็ที่เราหยิบออกมา พอขึ้นรถฟุยเสร็จปุ๊บมันหายครับ แม่งเท่านั้นแหละครับพระเจ้า แมว ไข่หมาเลย เนี่ยครับพลาดง่ายมากนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็เดินย้อนรอยครับ ตั้งสัจจะไม่ใช่ตั้งสติตั้งสัจจะ เดินย้อนรอยเราก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเจอผู้ชายท่านหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ดูเป็นคุณอาที่เป็น เจ้าหน้าที่บำเหน็จบำนาญเขาเลยฝึกเป็นครูฝึกสุนัขนะครับเป็นหน่วยฝึกเลยนะครับ ท่านก็ เดินสวนผมมาแล้วผมก็ชี้ท่านก็มองผมผมพี่เห็นบนหมาเนี่ยอยู่ครับ ไอตัวครอบเลนครับเขาก็บอกเฮ้ยเขาเจอนะ เขาก็หยิบด้วยนะเขาหยิบเสร็จปุ๊บเขาโยนไว้ตรงไหนก็ไม่รู้แต่เขาไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกที่ผมเดานะเพราะว่าเขาหยิบแล้วนะเขาโยนลงไปมันไปอยู่ในที่อ่างล้างหน้าของขบวนรถไฟตู้หนึ่งโอ้โหเดชะพระกุศล ผลบุญจงเป็นกุศล ในสิ่งที่ กระผมกล้าวได้ทำลงไปจริงแล้วผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะครับ เจอครับ เนี่ยเจอครับ ถ้าไม่ได้เจอคุณอาท่านนี้ก็ไม่รู้ว่าไม่มีอันนี้ ถ้าไม่มีรถส้มเมื่อวานน่ะ ก็กลับบ้านไม่ได้ครับเสียแล้วทุกนี้ผมต้องประหยัดมากผมบอกให้เลยครับ ผมประหยัดมากช่วงนี้ คิดหลายอย่างมากสมัยก่อนไม่ต้องคิดเพราะเมื่อก่อนทิ้งความเป็นรายได้ไป3 ปีตอนนี้ต้องคิดแล้วก็ทุบหม้อข้าวตัวเองด้วย และนี่ก็อยากจะเรียนอีก 18,000 ไปเรียน Reels Facebook ครับกับ Short หรือว่า YouTube อยากทำรายได้ ใครที่มี อะไรอ่ะมีเขาเรียก ผมไม่จะใช้เขาปัญญาช่วยสอนหน่อยดีว่า ทำช่อง YouTube กับช่อง Facebook นะครับมันทำยังไง อยากรู้วิชา 2 ตัวนี้แล้วก็ Line OA 3 ตัว แต่ที่จะไปเรียน18,000แต่ตรงนี้ต้องไปหาตังค์มาเรียนก่อน เพราะว่าจะทุบหม้อข้าวเรื่องอุปกรณ์ให้หมดก่อน มีไฟมีนู่นมีนี่ให้หมดก่อน คือเรียงลำดับละที่จะบอกคือว่า เสียวชิบหายเลยตัวนี้หายเนี่ยเป็นเรื่องเลย นี่ได้ support มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วผมจะไปลองใช้ดูนะครับสรุปจะเปลี่ยน location ให้เช็คตัวเองครับหันหลังกลับ นี่คือวิธีแก้ที่ไม่รับประกันว่าได้ผลที่สุดเท่าไหร่ แต่มันคือการกลับไปดูสิ่งที่เรากำลังจากมานั่นเอง ว่าเราลืมของลืมอะไรหรือลืมใคร ไว้ข้างหลังหรือเปล่า ฝากเอาไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้มันจะแน่น่าอยู่ใช่หรือไม่บริคชธรรมชาติของเราจะดูแลตัวเองครับ